สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ แบบรายวันเนาะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 เราจะเริ่มต้นกันด้วยวันจันทร์นะคะ เราจะมาดูกันในเรื่องการงานการเงินความรักของคนที่เกิดวันจันทร์ มาดูกันว่าเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีสิ่งใดเรื่องใดเกิดขึ้นกับคุณคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ใบแรก ว้าว 9 ดาบ มันเป็นลักษณะของคนที่ คิดมากคิดเยอะ มีปัญหา อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความคิดทำให้เราแบบ นอนไม่หลับกระสับกระส่ายหรือยังไง หรือเราอาจจะนอนน้อย เขาอยากให้เราพักผ่อนบ้างนะคะ ในเรื่องของ ความคิดเนาะในเรื่องของ ปัญหาที่มันแบบรุมเร้าเข้ามาในช่วงนี้นะคะ มันแบบเหมือนเรายังรอหาทางแก้ไขอยู่ว่าควรจะทำยังไงดีนะคะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเอาใหม่เอาใหม่ ขอโทษ อันนี้มันคือ6ดาบ ขอโทษ มันต้องอยู่แบบนี้6ดาบนะใน1 2 3 4 5 6 6ดาบนะคะ ไม่ใช่9ดาบ ขอโทษที6ดาบ6ดาบมันคือลักษณะของการ ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหา มันกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลง มันเป็นลักษณะของการผ่อนคลายหรือเดินออกมาจากจุดเดิม เดินออกมาจากปัญหา เนาะเอาตรงนี้นะ <laughs> อันเมื่อกี้ที่เราบอก9ดาบ หมกขาวไปเนอะ อันนี้คือ6ดาบนะคะ เป็นลักษณะของการหลุดพ้นจากความยุ่งยากทั้งหลาย การเดินทางไปสู่ภาวะที่ดีกว่า งานที่มีอุปสรรคตอนนี้ในอนาคตอันใกล้เนี่ยมันกำลังจะสำเร็จ เนาะ ในเรื่องของด้านของการศึกษา ความสำเร็จของเราเนี่ยมันอาจจะมาช้าแต่มันจะมาถึงแน่นอน เหมือนตอนนี้คุณกำลังจะ เดินออกจากปัญหา เพื่อก้าวไปสู่จุดใหม่ แต่ว่าปัญหาที่มันค้างคาอยู่เนี่ย บางคน ก็ยังแก้มันไม่ได้ เรายังแก้ไขปัญหาอันนี้ยังไม่หมดนะเนาะ ปัญหามันยังอยู่ ถ้าใครมีหนี้มีสินช่วงนี้อย่าสร้างหนี้เพิ่มนะคะ เนาะมาดูกันต่อนะ ต้องขออภัยนะคะ6ดาบเนาะไม่ใช่9ดาบนะคะ แก้ไขนะ มันเป็นไพ่สำรับใหม่ที่เราเพิ่งได้มา เพิ่งจะใช้ครั้งที่2เนาะก็เลยแบบ ยังไม่ค่อย ชำนาญในเรื่องของลักษณะของหน้าไพ่เท่าไหร่ขออภัยด้วยนะคะ มาดูกันต่อนะคะ คนวันจันทร์กำลังจะมีสิ่งใดเรื่องใดเกิดขึ้นกับคุณอีก Magician ว้าว The Magician ปาฏิหาริย์สิ่งดีๆ เรื่องดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ในเมื่อคุณเดินออกจากปัญหาเดิมๆแล้ว เดินออกมาได้แล้ว คุณกำลังจะก้าวไปพบกับสิ่งใหม่ ตอนนี้คุณใช้วาจาให้เป็นประโยชน์ คำพูดของคุณจะสร้างเงิน คนจะเชื่อในคำพูดของคุณ พูดแล้วได้เงินช่วงนี้ คุณกำลังจะได้ขยับขยายเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง สิ่งดีๆกำลังจะเกิดให้คิดดีเข้าไว้นะคะ The Magician เนี่ยคุณเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถ เป็นลักษณะของคนที่เป็นนักพยากรณ์ก็ได้ มีเขาเรียกว่ามีลางสังหรณ์ มีจิตใต้สำนึกจิตสัมผัสอะพิเศษที่แบบจะรับรู้ในเรื่องต่างๆได้ คุณเป็นคนที่เรียนรู้อะไรได้ไว แล้วก็เป็นช่วงของการอยากศึกษาอยากเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมใหม่ๆด้วยนะคะ มาสองใบเอาใหม่The World ว้าว ชีวิตของคุณกำลังจะ เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างมากเลย คุณกำลังจะสำเร็จสมหวังทุกประการในเรื่องของงาน งานจะสำเร็จ งานจะก้าวหน้า งานจะมั่นคง ในเรื่องของเงิน เงินจะมีใช้ไม่ขาดมือ สุขภาพจะดีขึ้น ใครที่ป่วยอยู่กำลังจะได้พบกับ คนที่ มีความรู้มีความสามารถเข้ามาช่วยเรา เหมือนแบบเป็นการได้ค้นพบวิธีการรักษาแบบใหม่ที่จะทำให้เราหายขาดจากโรคที่เป็นอยู่ก็ได้นะคะ ถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเนาะ การเงินดี มีเงินใช้ไม่ขาดมือ ที่เราบอก มีโอกาสที่กำลังจะได้เดินทาง บางคนอาจจะไปศึกษา เป็นช่วงของการ ได้ไปเรียนรู้ไปศึกษาต่างประเทศก็ได้ ถ้าใครตอนนี้กำลังรออยู่ว่าจะไปศึกษาต่างประเทศคุณจะได้นะ คุณจะได้ไปนะ ใครที่กำลังรอที่อยากจะไป ทำงาน คุณมีสิทธิ์มีโอกาสที่จะได้แบบเดินทางไปไกลถึงต่างประเทศเลยนะคะ ในช่วงนี้นะ The World เนาะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรัก รักที่คุณได้เจอในครั้งนี้มันจะเป็นรักแบบรักที่มั่นคง รักแบบผู้ใหญ่รักกันน่ะ คือไม่งองแง ไม่งี่เง่า <laughs> ขอโทษนะคะ ใช้คำพูดแบบนี้เนาะ คือไม่เด็กๆอ่ะ คือจะเป็นรักที่แบบรักแบบผู้ใหญ่เขารักกัน มีเหตุผลน่ะ ประมาณนี้เนาะ Wheel of Fortune คุณกำลังจะมีโชค มีลาภ ไหม พอคุณได้ออกจากจุดเดิมแล้วเนี่ย ปัญหาทุกอย่างคลี่คลายแล้วเนี่ย สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาดูซิ มีทั้ง The Magician มีทั้ง The World มีทั้ง Wheel of Fortune โชคลาภการเงิน <coughs> กำลังจะเข้ามาหาคุณ ใครที่ กำลัง เป็นนายหน้าหรือกำลังบอกขายที่ดินเนี่ยคุณกำลังจะขายได้นะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินที่มาจากอสังหาริมทรัพย์มาจากทรัพย์สินมาจากที่ดิน เนาะเนี่ย เงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาโชคลาภกงWheel of Fortune มันเป็นลักษณะกงล้อของการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณกำลังจะหมุนวนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ โชคชะตามันเหมือนโชคชะตากำลังจะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณเนาะอธิษฐานอะไรไว้ปาฏิหาริย์สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ไพ่3ใบนี้ดีมากเลยอะ ว้าว5ดาบ5ดาบช่วงนี้ <coughs> ก็ให้ระวังเรื่องอารมณ์ของตัวเอง <coughs> ระวังปัญหาที่มาจากผู้คนคนอื่น ปัญหาที่มันอาจจะเป็นอะไรที่แก้ไขเขาเรียกว่าเจอกับความยุ่งยากอะ หรือถ้าอีกในหนึ่งคือ คุณจะแก้ไขปัญหานั้นได้แต่ว่าเหมือนคุณจะถูกอยู่โดดเดี่ยวคนเดียวอะ ก็ทำอะไรก็อาศัยความประนีประนอมเข้าไว้นะคะช่วงนี้เนาะอย่าใช้อารมณ์อย่าวู่วามนะคะ <coughs> ปาฏิหาริย์เรื่องดีๆโชคลาภกำลังจะเข้ามาเนาะอย่าให้ความวู่วามของเราทำให้สิ่งดีๆมันหายไปนะคะ <coughs> Page of Cup เรื่องของความรัก ความรักก็กำลัง เมื่อสักครู่นี้เหมือนเราจะขานตัวนี้ผิดเนาะอันนี้มันคือ King of Cup ต้องขอโทษอีกครั้งนะคะคือไพ่มันใหม่มากสำหรับเราเนาะยังจำสัญลักษณ์ ตรงนี้สับสนเนาะอันนี้คือ King of Cup นะคะ King of Cup คือราชาถือถ้วยนะคะราชาถือถ้วยหมายถึงความราบรื่นความจัดการในการแก้ปัญหาได้ดีขึ้นการรับมือกับปัญหาได้ดีขึ้นปัญหาที่เกิดอยู่เนี่ยที่เราคิดมากที่เรา จัดการมันไม่ได้เนี่ยจะมีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาช่วยแก้ไขสนับสนุนทำให้ปัญหาตรงนี้มันคลี่คลายนะคะในเรื่องการเงินเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าคุณจะมีคนที่เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนคุณ support คุณในเรื่องของการเงินไพ่ถ้วยมันจะเน้นในเรื่องของความรักด้วยนะคะ ความรักเนี่ยถ้าเป็นคนโสดคนโสดจะมีคนมาจีบมาชอบมาศึกษามาดูใจ มันเป็นลักษณะของการแบบคุยกันไปเรื่อยๆเพราะคนนี้เขาเป็นผู้ใหญ่เขาเป็นผู้ใหญ่ใจดีเขาเป็นคนที่ อบอุ่น อบอุ่นเป็นมิตรนะเนาะเนี่ย ถ้าคนที่มีคู่แล้วคนที่แต่งงานแล้วลักษณะ King of Cup เขาจะเป็นลักษณะของความรักที่ราบรื่นไม่มีเรื่องใดให้เดือดร้อนเป็นลักษณะของคนที่แบบอยู่ด้วยกันเข้าใจกันเป็นอย่างดีนะคะ มาดูกันต่อนะคะ สำหรับไพ่สำหรับนี้อาจจะทำให้ตะกุกตะกักไปบ้างนะคะในการ อ่านความหมายของไพ่เนาะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ มาดูกันต่อนะ คนเกิดวันจันทร์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ แต่ว่าถ้าเรารู้ความหมายของไพ่แล้วเราอ่านได้ถูกต้องชัดเจนแน่นอนเนาะไม่ต้องห่วงนะคะ แต่ว่าในช่วงที่เปิดมาตอนแรกบางทีอาจจะมองสับสนไปบ้าง เพราะว่า มันยังใหม่สำหรับเราสำหรับไพ่สำหรับนี้นะคะ นี่ อย่างนี้ เก้าไม้ เก้าไม้เป็นลักษณะของความอึด อดทน สู้ แต่มันจะสำเร็จ ใช่ไหม ใช่ไหม มันต้องเป็นอย่างนี้ เก้าไม้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกไม้เหรอ หกไม้หรือเก้าไม้เดี๋ยวนะ อันนี้คือสัญลักษณ์ของไพ่หกไม้นะคะ บางอันอยู่ข้างล่าง บางอันอยู่ข้างบนนะ เราก็ต้อง อ่านไปตามลักษณะที่เป็นลักษณะของไพ่นะคะ บางทีอาจจะสับสนไปบ้างเพราะเมื่อกี้เปิดมาเป็นนี้ จริงๆแล้วไพ่ก็เป็นอย่างนี้นะคะหกไม้ วันนี้ถือว่าเป็นการเรียนรู้ไพ่ไปพร้อมกันนะคะ อย่าเพิ่งรำคาญเราเนาะ หกไม้เป็นลักษณะของ Victory Card เนาะเป็นความสำเร็จ ความสำเร็จในเรื่องของงาน ในเรื่องของชัยชนะ ในเรื่องของ การที่เราแบบเคยบุกฝ่าฟัน เคยอดทน เคยพยายามต่อสู้มาอย่างยาวนานในเรื่องของงาน ตอนนี้คุณจะสำเร็จแล้ว คุณจะลุล่วงแล้ว ถ้าเป็นในเรื่องของความรักมันอยู่ติดกับไพ่ King ด้วย King of Cup เนาะ คุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้ เขาเรียกว่าอะไร ตกลงแต่งงานกับใครสักคน โดยเฉพาะคนที่แบบมีอายุมากกว่าเนาะ <coughs> มาดูกันต่อนะคะ ความสำเร็จในเรื่องของงานก็มาแล้ว โชคชะตาชีวิตกำลังพลิกผันไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ช่วงนี้นะ อันนี้คือ ไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ หนึ่งเหรียญหมายถึงเงินมั่นคง โชคลาภในเรื่องของการเงิน เงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาหาคุณ เงินที่แบบ <coughs> มาแบบ ชนิดที่เราแบบว่า มหาศาลนะเนาะเนี่ยมันเป็นแบบความมั่นคงในเรื่องของการเงิน หรือถ้าเป็นในเรื่องของความรักรักครั้งนี้ที่คุณได้เจอมันจะเป็นรักที่มั่นคง นี่เป็นลักษณะของธาตุดินนะคะ เป็นคนที่มั่นคง เป็นคนที่จริงจัง เป็นคนที่ทำอะไรทำจริง รักจริง ไพ่เหรียญ เป็นไพ่ของ ในเรื่องของการเงินเป็นหลักเนาะเงินกำลังจะเข้ามาหาคุณโดยเฉพาะ โชคลาภ โชคลาภในเรื่องของการเงิน คุณมีสิทธิ์กำลังจะมีโชคมีลาภก้อนใหญ่ในเรื่องของการเงินนะคะ 10ไม้10ไม้เป็นลักษณะของงานที่หนักงานที่เยอะงานที่ต้องใช้ความสามารถความอุตสาหะความอดทนในเรื่องของงาน บางคนอาจจะมีตำแหน่งในเรื่องในลักษณะของการเป็นหัวหน้างานจะต้องมีความรับผิดชอบมากกว่าคนอื่นเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ให้เตรียมรับมือกับงานที่เยอะขึ้นหรือให้ระวังปัญหาที่เกี่ยวกับหลังเห็นไหมเราแบกงานเอาไว้เยอะเนอะอาจจะทำงานเยอะอาจจะนั่งทำคอมเยอะก็อาจจะมีปัญหาเรื่องออฟฟิศซินโดรมหรือคอบ่าหลังเนี่ยช่วงหลังเนี่ยก็ต้องระวังนะคะ งานเยอะเงินก็เยอะแน่นอนเนาะ โชคลาภมาแล้วด้วย งานเยอะแต่ถ้าเราตั้งใจทำงานเราจะประสบความสำเร็จนะคะ ใบนี้เป็นลักษณะของ The Devil นะคะ ปิดท้ายด้วย The Devil The Devil เป็นลักษณะของไพ่ประจำราศีมังกรนะคะ ช่วงนี้ ไพ่ใบนี้มันเป็นลักษณะของพลังงานที่เป็นพลังงานด้านลบเนาะช่วงนี้ให้ระวังอารมณ์ความขุ่นมัวความโกรธ ความ ลุ่มหลง ในเรื่องของ ความรักตัณหาอะไรประมาณเนี้ยหรือมีพลังงานซ่อนเร้น หรืออาจจะมีอำนาจมืดเข้ามาครอบงำจิตใจของตัวคุณเนาะ ให้หลีกเลี่ยง ความคิดในแง่ลบให้ควบคุมสติของตนเองให้ดีคืออย่าอารมณ์ร้อน หรือมันเป็นลักษณะของการฉ้อโกงก็ได้ คืออาจจะเจอกับคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมก็ได้ช่วงนี้งานก็อาจจะเป็นงานที่ ใบนี้เนาะใบนี้มันเป็นลักษณะของเงินที่ได้มาจากความเสี่ยง ใครที่ ชอบการเสี่ยงการท้าทายก็ลองดูก็ได้เพราะว่ามันมีไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมาด้วยมีไพ่The Devil มาด้วยเนาะ The Devil หมายถึงโชคที่มาจากการเสี่ยง เนาะแต่ที่ให้ระวังก็คือให้ระวังการถูกโกงระวังการมีหนี้สินก็ระวังนะคะ ในเรื่องของ ความรัก ช่วงนี้ เราได้เจอกับคนดีแล้วแต่ก็ให้ดูให้ดีให้ดูให้รอบคอบนะว่า คนที่เข้ามาเนี่ยเขามีรักซ้อนอยู่หรือเปล่ามัน มีใครบางคนอาจจะมีลักษณะของการที่มีความรักที่ไม่เปิดเผยกับเราให้ดูให้ดีนะคะ โอเคนะคะคนวันจันทร์เราอ่านให้ประมาณนี้อะไรที่ติดขัดไปบ้างก็ขออภัยนะคะไพ่ใบสำรับนี้เขาสวยเราอยากจะเอามาใช้อ่านให้ทุกคนแต่ว่าอันนี้มันเป็นการอ่านครั้งที่2มันเลยตะกุกตะกักไปหน่อยยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเราจะพยายามกลับไปศึกษา ให้มันคล่องมากกว่านี้เพราะไพ่เขาสวยเราอยากจะแบบ นำมาอ่านให้ทุกคนแบบให้พลังงานดีๆบังเกิดขึ้นกับทุกคนนะคะวันนี้ขอให้รับไปแต่พลังงานดีๆอันไหนที่ มันเหมือนจะเป็นพลังงานในแง่ลบก็ถือว่าพี่ไพ่มาบอกมาเตือน ให้เรา ใช้ชีวิตไปในทางที่ดีขึ้นก็แล้วกันนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อน Magic Tarot by Kitty ขอบคุณทุกคนทุกท่านมากที่เข้ามารับชมรับฟังและสนับสนุนกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ